เทคโนโลยีดิจิทัลทำให้หลาย ๆ สิ่งที่เราเคยได้แต่จินตนาการเกิดขึ้นจริงได้บนโลกใบนี้ แล้วรู้หรือไม่ว่าไอเดียที่สร้างสรรค์ทางด้านดิจิทัลของคุณ ก็สามารถเปลี่ยนแปลงสังคมให้ดีขึ้นได้เช่นกัน กองทุนพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม พร้อมสนับสนุนเงินทุนเพื่อการวิจัย และพัฒนาด้านดิจิทัล ที่คิดค้นขึ้นโดยคนไทย เพื่อประโยชน์สาธารณะของคนไทยทุกคน โดยเปิดโอกาสให้ประชาชนและหน่วยงานภาครัฐ หรือเอกชน สามารถยื่นข้อเสนอโครงการเพื่อขอรับเงินทุนจากกองทุน โดยโครงการของคุณต้องสามารถนำไปปฏิบัติใช้งานได้จริง และส่งผลให้เกิดการพัฒนาทางด้านดิจิทัล เพื่อประโยชน์ต่อสังคมอย่างยั่งยืน ซึ่งกองทุนจะพิจารณาข้อเสนอโครงการจากหลักเกณฑ์ดังนี้ หนึ่ง โครงการต้องมีวัตถุประสงค์ในการให้บริการสาธารณะ และไม่แสวงหากำไร สอง ผู้ขอรับทุนต้องมีความรู้ความสามารถ และมีความพร้อมในการดำเนินการ สาม โครงการต้องไม่มีความซ้ำซ้อนกับงานวิจัยที่เคยมีมา สี่ มีการใช้งบประมาณและระยะเวลาในการดำเนินการที่เหมาะสม ห้า โครงการต้องมีแนวทางในการนำไปพัฒนาเพื่อต่อยอด ภายหลังเสร็จสิ้นโครงการได้ หากโครงการของคุณมีคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์ กองทุนพร้อมผลักดันให้ไอเดียของคุณกลายเป็นความจริงได้ ผู้ที่สนใจสามารถติดตามการเปิดรับข้อเสนอ หรือกิจกรรมในครั้งต่อไปได้ทางเว็บไซต์ defund dot onde dot go dot th.